แล้วเราก็ได้มาร้านดังนะคะของนครปฐมนี่นะคะเขาก็จะทำกันอยู่ข้างหลังเลย นี่เต้าหู้เขาก็จะมีแบบขาวแล้วก็แบบเหลืองค่ะ นี่เลยพี่ๆเขาก็จะทำกันตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นโรงเต้าหู้เก่าโรงหนึ่งเลย มาเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะจ๊ะนี่เลย นี่เราได้แล้วของเรานี่นี่ นี่ วันนี้เสี่ยงดวงมาจ้ะได้กินเต้าหู้ด้วย ถ้าใครชอบเต้าหู้นะคะ เต้าหู้เหลืองเนี่ยเขาจะนิ่มกว่าเต้าหู้ขาว เพราะฉะนั้น ลองเนี่ยต้องมาลองเนี่ยหนักมากนี่ดูเห็นปะ นี่นะคะ ประสบความสำเร็จวันนี้ได้กินเต้าหู้แหละบอกเลยถึงกับพกตู้เย็นมาด้วยเลยนะคะ มาใส่เต้าหู้กลับบ้านเนี่ยค่ะ อันเต้าหู้นี่ทำให้การจราจรแถวนี้ติดขัดเลยนะจ๊ะบอกเลย ข้างหน้ารถเนี่ยเขาจอดได้แค่สามคันนะคะหน้าบ้านเขา
มีวิดีโอใหม่ที่บันทึกเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดกรุณาเปิดคลังภาพเพื่อดู
เพราะฉะนั้นต้องมาเสี่ยงดวงเอาข้างหน้าเนี่ยค่ะ และนี่คือน้ำเต้าหู้จะอร่อยจ้า จอดจอดกันนี่คือมาซื้อเต้าหู้กันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูสิ โอ้เนี่ยร้านเต้าหู้อยู่ตรงกำแพงนี่แหละเลยกำแพงนี้ไปนะคะ เต้าหู้เขาก็จะ texture แบบละมุนเลยอะแบบนัวๆเลยอะเนี่ย creamy creamy เลยอะเนี่ยเต้าหู้เหลือง นี่เต้าหู้ต้องทอดไฟแรงๆนะคะ นี่เลย แล้วค่อยพลิกทีเดียว
ราคาเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ขาวเต้าหู้เหลือง จะราคาเท่ากันคือ ห้า แผ่น หกสิบ บาทนะคะ Walk in นี่ต้องลุ้นนะจ๊ะ โทรมาก่อนล่วงหน้าจะดีมาก